ดีครับชื่ออะไรแล้ว
ชื่อไผ่
สวัสดีครับไผ่ก็สวัสดีนะสวัสดีนะ
ครับชื่อ ชื่อไผ่ ไผ่ชื่อชื่อจริงพิสิทธิ์เกิดวิบุญอาชานามสกุล นามสกุลเกิดวิบูลย์อาชา อยู่ชั้นปสองทับหนึ่ง เออ หก เจ็ดขวบครับแล้วก็อยู่โรงเรียนเมืองเกษตรวิสัยครับ
บ้านไผ่อยู่ไหน
บ้านอยู่ร้อยเอ็ดครับหมู่สองสองสอง สองหมู่สองสองสองสี่
ครูประจำชั้นชื่ออะไร
ครูประจำชั้นชื่อครู ครูนันทนาบุญภาชื่อเล่นชื่อครูนา และอีกคนหนึ่งก็คือ ชื่อ ชื่อว่าครูจูบนำ เฮ้ยอะไรวะ เออ ชื่อจริงชื่อ ชื่อ จริงชื่อ ชื่อ พันธิลาใจศักดิ์ ครับ
ไผ่อยู่ที่ไหน
วันนี้อยู่ที่โคราช
ไผ่ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
ชอบเรียนคอมพิวเตอร์ครับ
แล้วไผ่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุด
ชอบเล่น เกมกบหรือเกมในโทรศัพท์ครับ
เป็นยังไงบ้างเกม
อืมเกมมัน สนุกครับ
ต้องไปกดนะ
ชื่อว่า
ที่เฉย
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
แถวชื่ออะไร
เจ้าซื้อเจ้าซื้ออย่าง
ฮะ อะไร อะไร พูดอะไร
ไปไปพูดเฉยๆเจ้าซื้ออย่าง
ซื้อแจ๋ว
เออ ชื่อจริงชื่ออย่าง
ชื่อรัตนา
เออนามสกุล
เอาทับทัน
โรงเรียนโรงโรงเรียน
โรงเรียนอะไรแก่แล้ว
ขายอะไรถามแม่แจ๋วดิแจ๋วขายอะไร
ขายขายอะไร
ขายกาแฟ กาแฟโบราณ
ขายดีไหมถามแม่แจ๋วขายดีไหมวันนี้ขายได้กี่แก้วแล้ว
ขายได้อีกแก้ว
ไม่รู้ แต่รู้ว่าเยอะ
ไปดูแมวไปดูแมว ดูแมวนี่นี่แมวนี่ ชอบแมวไหม
ชื่ออย่าง
ทำไม ทำไมแมวตัวเล็กมันเป็นยังไงครับ
แมวตัวเล็กมัน นู่น
มันเป็นยังไง
มันมันขี้แตก เจ้าชื่อหยัง เจ้าชื่อหยัง
แมวตัวเล็กชื่ออะไร นะแมว
เจ้าชื่อ
แมวตัวเล็กชื่ออะไร
แมวตัวเล็ก
เอาไม้ใกล้ๆปากเอาไม้ใกล้ๆปาก
ชื่อ แมวตัวเล็กชื่อ
เอาไม้ใกล้ๆปาก เอาไม้ไว้ใกล้ๆปากใคร
เดี๋ยว
เออ
แมวมันจะต่อยกันแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับแมวก็จะต่อย
แมวตัวเล็กชื่ออะไร
แมวตัวเล็กชื่อ แมวตัวเล็กชื่อ
ชื่ออะไร
เอ่อ มงคล แมวตัวใหญ่ชื่อดวงดี
ใครชอบแมวไหม
ชื่อครับ
ชอบแมวไหม
ชอบครับนี่
ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆนะ ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆนี่ใครไม่ต้องเอาไม้ออก
อีกครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาไม้นี้ยื่นให้ญาติทวด
เจ้าซื้ออีหยัง
บดนี่กี่โมงแล้วเนี่ยอะไร
พูด เจ้าชื่ออีหยัง
อ่า สัมภาษณ์ญาติทวดชื่ออะไรถามญาติทวด
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทองใบ
อายุเท่าไหร่ถาม
นามสกุลอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบ
เออ
สี่
จะไป จะไปสัมภาษณ์
เนี่ยพ่อนอนอยู่
อะไรดี
ถามญาติทวด ญาติทวดชอบกินอะไรถาม
แต่ถ้าชอบกินอะไรครับ
จะกินอะไรล่ะ
ญาติทวดชอบกินอะไรมากที่สุด
ถ้าชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
ชอบกินอะไร ถามญาติทวดญาติทวดมีลูกกี่คนถาม
แล้วเธอมีลูกกี่คนครับ
สี่คน
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อ สมบัติ บัญญัติ รัตนา เสนีตายไปแล้ว
ถามอายุญาติทวดเนี่ย
ถามมาครับ อายุเก้าสิบ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ย่าหลอมดีกว่า
ยัง
ย่าหลอม บ่ายสองแล้ว อีกยี่สิบนาทีบ่ายสอง ไปสัมภาษณ์ย่าหลอมดีกว่า ไปเดินไป
สัมภาษณ์ย่าเหรอ ตรงไหน
ดูบ้านปิดแล้ว
ไปสัมภาษณ์ เจอเจอเจอ จำก็ฉันก่อน ก็ฉันก่อน
ไม่หลอมอยู่ดีนะ
ย่าหลอม
ไม่หลอมอยู่ดีนะ เราขอเราขอสัมภาษณ์ยายน้องกันเลย
อืม
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ชอบกินอะไร
ไม่ถามจริงๆ
อะไร
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ฮะ บ้านอะไร
สัมภาษณ์ก่อนอ่าสวัสดีครับชื่ออะไร
เออเรียกว่าชื่ออะไรครับ
โอ้
ชื่ออะไรเนี่ยครับ
มันดังเหรอ อ๋อ ยาย ยายอรัญญาเผือกจันทึกค่ะ ยายน้อม
อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดสิบห้าย่างเจ็ดสิบหกค่ะ
บ้านเลขที่อะไรครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่หนึ่งหมู่สองตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
แม่น้องชอบกินอะไรครับ
ชอบ นายชอบกินอะไรครับ
ชอบกินอาหารรสจัด ไม่ค่อยชอบของหวาน ชอบกินพวกอาหารรสจืดก็ไม่ชอบ ชอบกินอาหารรสจัด ชอบกินอาหารญี่ปุ่น
แม่น้องอายุเท่าไหร่ครับ
เอาทำแล้ว
เจ็ดเจ็ดสิบห้า
ย่างย่างเจ็ดสิบหก
พอแล้ว
กลับไปลงอะไร
จะลงไปที่ว่า
ต่อไปเป็นสัมภาษณ์ใคร
ไปหายาหลอม
ต่อไปเป็นสัมภาษณ์ใคร
หายาหลอมด้วย
เอ๊ะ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  ปาปาปา ปาปาปา ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
ไม่ไงยายหลอม
ตื้อ ไหน
หายไปหายาหลอม
ฮะ
ระวังรถนะ
ตื้อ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 
สัมภาษณ์ยายหลอมยายหลอมชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ ชื่อจริงนามสกุลอะไร ไปเดินไปไปตรงร่มๆมาให้หลานสัมภาษณ์ก่อนเร็วมาเดินวันนี้ หลอมเดินวันนี้
อืม
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อทองหลอมครับ ชื่อยายทองหลอม
เออ
นามสกุลอะไร
นามสกุลอะไรครับ
นามสกุลบุญพยูง
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดสิบห้า
หลอมชอบกินอะไร
เออ ชอบกินเลยครับ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เส้นอะไรครับ
เส้นใหญ่
ยายหลอมกำลังไปไหน
จะไปบ้านยายน้อม
จะไป ว่าไง
อ่าอ่า แม่นักข่าว
ใส่ไปด้วยได้ไหมลองถามดู
อืมไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะเดินตามยาหลอมไป ไปตามยาหลอมไป
เตะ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 
เอาตัวตู่ที่ลากไป อืม
เตะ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 
บ้านยายหนอมก่อนนะ
จุ๊บปุ๊บเตะ ปุ๊บปุ๊บ เตะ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 
ไม่ได้คนเล่นแล้วไป
กินยังกินเที่ยงนี่ กินแล้วมาตั้งนาน
เตะเตะ เตะเตะเตะ